สวัสดีครับ วันนี้น้องปานเจอคางคก นี่ทุกคน คางคกนะทุกคน ปานกลัวไหม ไหนดูสิคางคกเป็นยังไง นี่คางคกโอ๊ยไปแล้ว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  ผมซูมให้ดูครับทุกคน นี่คางคกอยู่นี่ครับทุกคน ไปแล้วไปแล้ว กระโดดไปนู่นแล้วคางคก ไปแล้วตามไปตามไปตามไป ไหนดูสิตามไปตามไปเลย ตามไป เขาไปไหนแล้วล่ะเขาไปหารองเท้าแล้วปามเขาเข้ารองเท้าปามหรือเปล่า อืม อืม เฮ้ยเขาจะเข้ารองเท้าน้องปามแล้ว เขาก็จะขึ้นมาข้างบนเหรอ เขาขึ้นไม่ได้หรอกบนนั้นเป็นบนบ้านนะ เขาขึ้นไปไม่ได้นะเป็นบันได สูงเป็นบนบ้าน อ่ะ อืม ครับ